เมฆ วินัย พบอาจารย์ไพศาลครั้งแรก แก้กรรมคนที่เจ็ดที่ไม่อโหสิ วิธีนี้ทำไม่บ่อยนัก เปิดคลิปเมฆ วินัย ไกรบุตรได้พบกับอาจารย์ไพศาลแล้ว แก้กรรมคนที่เจ็ดที่ไม่อโหสิ ซึ่งพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์สี่ครูบาล้านนา วิธีนี้ทำไม่บ่อยนัก เชื่อว่าหลายคนคงยังจำกันได้กรณีเมฆ วินัย ไกรบุตรเดินหน้าขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร แต่ต้องมาสะดุดกับเจ้ากรรมรายที่เจ็ดคนสุดท้าย ไม่อนุญาตให้ขอขมา เพราะขัดหลักศาสนาอิสลาม ซึ่งทางด้านเอ๋ภรรยาได้พาเมฆ วินัยเดินไปพบ อาจารย์ไพศาลแสนชัยเป็นครั้งแรกที่จังหวัดลำพูน เพื่อฝ่าทางตันแก้กรรม โดยหนุ่มคงกระพันเพื่อนรักของเมฆ วินัยได้เผยคลิปการพบกันครั้งแรกของอาจารย์ไพศาลกับเมฆ วินัย ซึ่งเมฆ วินัยใช้เวลายาวนานนั่งรถระยะทางจากกรุงเทพไปลำพูน ในขณะที่เอ๋ภรรยาได้เล่าว่า วันนั้นเปลี่ยนผ้ารองเฉพาะซับเลือด วันที่พี่เมฆเดินทางไปใช้ไป ยี่สิบ ชิ้น และขณะจะมาหาอาจารย์ไพศาลกลางดึกก็เกิดอาการกำเริบคันขึ้นมากลางอก จนเจ้าตัวบอกเหมือนโดนของ เมื่อถึงบ้านอาจารย์ไพศาลก็ต้องนอนรออยู่ในรถ เดินออกมาไม่ได้จะมีเลือดหยดต้องคอยเช็ดอีก เอ๋ให้สามีรอในรถระหว่างที่อาจารย์ไพศาลต้องช่วยคนอีกจำนวนมากที่เดินทางมาที่บ้าน ทั้งที่อาจารย์ประกาศเป็นวันหยุด ช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงเมฆ วินัยได้พบกับอาจารย์ไพศาลครั้งแรกนั้น อาจารย์ได้เห็นแผลจากอาการป่วย แผลสดเลือดออกตลอดที่เท้าขณะที่เมฆ วินัยก็ได้จับแขนอาจารย์ พร้อมทั้งบอกว่าขอพลังขอบารมีจากผู้มีบุญด้วยและให้อาจารย์ไพศาลส่งพลังจับที่หัวของเจ้าตัว ขอให้ส่งพลังให้ผมหน่อยบุญบารมีของท่าน ขอให้ส่งถึงผม ซึ่งอาจารย์ไพศาลได้ตอบว่าต้องให้แน่ๆแล้ว ทำบุญมีวัตถุประสงค์ว่าให้เมฆ วินัยหาย เป้าหมายให้แสดงหนังได้เหมือนเดิม ให้กลับเป็นปกติ ให้หายเป็นดาราเหมือนเดิม ตั้งใจช่วยทุกอย่างด้วยกายวาจาใจ ทุกคนส่งกำลังใจให้เมฆ วินัย หมดให้หาย ก่อนอาจารย์ไพศาลจะให้ผู้ช่วยพาเมฆ วินัยไปทำพิธีกับพระครูบาสี่รูป ซึ่งเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสี่วัด โดยอาจารย์ไพศาลให้จัดทำสังฆทานมาถวายพระอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและอโหสิให้เจ้ากรรมนายเวร ระบุเน้นคนที่เจ็ดและรวมทุกคน ซึ่งบุญกุศลที่ทำจะนำพาไปถึงซึ่งกองบุญกองกุศล ถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรที่รับทราบเขาจะอโหสิกรรมให้ อย่างไรก็ตามวิธีนี้ที่ทำไม่บ่อยนักเนื่องจากอาจารย์ไพศาลใช้พลังมาก ต้องนำบุญที่สร้างจากแรงศรัทธาไปสื่อกับโลกวิญญาณในนิมิต